ร้องเสียงดังใกล้ๆเลย ใกล้ๆเมตรสองสามเมตรนั่นแหละใกล้ๆตัวมากเขาได้ยินเสียงเด็กร้องใกล้ๆตัวมากแล้วมันไม่ใช่แล้วมันดังเกินไปแล้วไง มันดังเกินไปแล้วคนเรามันจะแบบว่าทำเป็นไม่รู้ฟ้ารู้อะไรเลยก็ไม่ได้เลยใช่ไหมมันมาขนาดนี้แล้วเด็กที่ไหนมันร้องมันชัดขนาดนี้หันไปมอง หันไปมองปุ๊บไม่มีอะไรเลย เอ๊ะเด็กมันหลบที่ไหนอะไรยังไงเปล่าไม่มีต้นไม้ไม่มีก้อนหินไม่มีอะไรที่จะหลบได้เลย
ครับ
แต่เด็กก็หายมีแต่เสียงไม่แค่เอ้าก็ฉันได้ยินนะฉันได้ยินสักพักหนึ่งได้ยินเสียงหัวเราะครับ เด็กคนเดิมนั่นแหละนะที่ร้องไห้จะเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ยนะหัวเรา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 ะดังลั่นเลยนายซอแรกเราก็อยู่ไม่ถูกแล้วอะไรมันเนี่ยนี่มันอะไรกันนะฮะลุกเลยวิ่งครับอยู่ทำไมใช่ไหมฮะนายซอแรกของเราก็โกยเลยคราวนี้วิ่งแล้ววิ่งเนี่ยนายซอแรกก็เล่าให้ฟังบอกว่า ไม่รู้ว่าเหนือใต้ตกออกตกอะไรตูไม่สนแล้วตูเดินดูวิ่งอย่างเดียวเลยไปไหนก็ไปละนะตูไปอย่างเดียววิ่ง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  วิ่งจนกระทั่งว่าไปเจอหลุมอ่ะ เจอรูนะฮะ
ครับ
โดดลงในรูเลย โดดลงในหลุมเลยนะแล้วก็อ่านอายะกุรซีอ่านนั่นอ่านนี่อ่านนั่นอ่านนี่หลบอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ต้องมายุ่งกับข้าแล้วนะขอซูโบเร็วๆซูโบเร็วๆนี่กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงเมื่อไหร่จะซูโบสักทีนะเมื่อไหร่จะสว่างสักทีเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยทำไมชีวิตตรูจะต้องมาเจอแบบนี้นะฮะก็แบบนี้นะฮะก็ก็อ่านดูอาอ่านซิกรุลลอฮ์อ่านดูอากลัวไปด้วยอ่านซิกรุลลอฮ์อ่านไปอ่านมาอ่านไปนานมากจนเขาบอกว่าเขาอ่านอายะกุรซีไม่ต่ำกว่าห้าสิบรอบเขาบอก
ครับ
อ่านวนอยู่ไงพี่น้องคิดดูดิอ่านวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ย คือทั้งเพลียทั้งเหนื่อยทั้งกลัวทั้งอะไรมันประดังประเดมาจนหมดเลยไง จนในท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเผลองีบหลับไป
ครับ
งีบหลับไปอ่ะอาจจะเริ่มเริ่มรู้สึกว่ามันออกมาไกลมากแล้วไงออกมาไกลจากตรงนั้นมากแล้วก็น่าจะโอเคแล้วมั้งนะก็เลย เผลอหลับไปไม่รู้ตัว หลับไปได้แป๊บเดียวนะครึ่งชั่วโมงได้มั้งสักพักหนึ่งนะฮะก็มี เหมือนกับใครมา เตะที่เท้าเขาอะ เตะที่เท้าเขาอะนะเขาก็สะดุ้งตื่นดิใช่ไหมก็คือคนเราไงมันในนี่อยู่แล้วก็สะดุ้งตื่นมาสะดุ้งตื่นเฮ้ยเฮ้ยอะไร มีคนยืนอยู่ที่เท้าอะครับยืนอยู่ ตัวสูงใหญ่เลยนะฮะอันนี้ก็บอกเอาอีกแล้วมันอะไรกันวะวันนี้นะฮะก็เลยตะโกนมาเลยเฮ้ยแกน่ะคนหรือญิน <laughs> ถามมาเลย จินสวลาอินนั่น <laughs> คือคือมันมันมันถึงที่สุดเลยไงแกน่ะคนหรือว่าญินวะเนี่ย บอกกันหน่อยดิเครียดเนี่ยจะเครียดตายอยู่แล้วนะคนหรือว่าญินเนี่ยคนเขาไอ้คนคนนั้นไม่ตอบอะไรเลย เงียบไม่ตอบอะไรเลยคือถ้าเป็นคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ยแกมาทำอะไรที่นี่เอาลูกซี่นะฉันคนแหละไม่มีเพราะว่าคือถ้ามาในยามวิกาลตอนดึกๆเนี่ยนะอยู่ๆมาเรียกคนอื่นขึ้นมาเงี้ยมันก็ต้องแสดงตัวใช่ไหมว่าเออฉันไม่ใช่อะไรนะฉันเป็นคนใช่ไหมเงียบไม่พูดอะไรเลย แต่พูดออกมาอยู่ประโยคนึง <coughs> นี่ไม่ใช่ที่นอนนะ ไอ้หลุมเนี่ยมันไม่ใช่ที่นอนนะ ไปออกไปจากตรงนี้ออกไปไกลๆหน่อย
ครับ
ที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ที่นะฮะไม่ใช่ที่ออกไปไกลๆหน่อยนะครับก็เป็นไงคนคนนี้ก็เอาแล้วสิตูจะเอายังไงลุกเดินออกมาเดินออกมาคราวนี้ก็เดินออกแล้วครับแล้วก็จะกลับไปที่หมู่บ้านก็กลับไม่ได้เพราะว่างานน่ะมันอยู่ระหว่างเขากับหมู่บ้านน่ะ
ครับ
งานมันขวางอยู่ตรงกลางไงนะระหว่างเขากับหมู่บ้านตูจะไปก็ไปไม่ได้ตูจะเอาไงกับชีวิตนะฮะเดินนะเดินเดินเดินไปหาที่วันนั้นดวงจันทร์อาจจะสว่างมากวันเพ็ญวันอะไรก็แล้วแต่แต่สว่าง เขาก็เลยไปหาจุดที่ดวงจันทร์สว่างที่สุดเท่าที่จะหาได้ พอไปถึงจุดๆนั้นปุ๊บก็เขาบอกว่าเออนึกถึงอายะกุรอานท่องอายะกุรอานจำอะไรได้ก็ไม่รู้แล้วนะอ่านกุรอานอ่านโหเข่งเลยวันนั้นซิกรุลลอฮ์นะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุอัลฮัยยุลกอยยุมซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับข้าพเจ้าด้วยนะครับข้าพเจ้าลำบากแล้วโอ้อัลลอฮ์อ่านวนอยู่อย่างเงี้ยวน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 จนถึงซุโบเลยครับพี่น้องไม่ลงไม่หลับมาแล้ว แต่ระหว่างนั้นน่ะเขาก็บอกว่า ก็ได้ยินเสียงอยู่ตลอดนะฮะเสียงงานเสียงอะไรแล้วก็เสียงแสงเห็นแสงไฟออกมาจากทะเลก็ไปที่งานเนี่ยก็ไปไปกันมามาไปไปมามาบางทีก็เป็นลูกไฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอ้โหชีวิตตูตูมาเจอตูมาพักผ่อนหรือว่าตูมาทำอะไรกันแน่เนี่ยนะฮะนายซอแรเรานะน่าสงสาร นายซอแรเราก็อ่านดูอาอ่านดูอาอ่านดูอาจนถึงเช้าเลยพี่น้อง พอซูโบเสร็จก็อัลฮัมดุลิลละสว่างแล้วอาบน้ำละหมาดนะฮะเรียบร้อยเขาก็ก็เตรียมเสบียงมาอยู่แล้วไงมีน้ำมีอะไรอาบน้ำละหมาดเออละหมาดซูโบนะฮะละหมาดดีนะไม่รู้นะฮะซูโบเนี่ยละหมาดแล้วยินมาละหมาดด้วยหรือเปล่านะฮะก็ละหมาดเรียบร้อยซูโบเรียบร้อยคราวนี้ก็สว่างก็รู้สึกสงบ รู้สึกสงบขึ้นมาตอนละหมาดเขาบอกว่าตอนละหมาดนะเขามีความสงบเลย เหมือนว่าอัลลอฮ์จะให้เขามีความสงบ <coughs> ละหมาดเสร็จเสร็จเขาก็เดินกลับหมู่บ้านเลยนะฮะเพราะมันสว่างแล้วไง ไม่มีอะไรที่ว่าเป็นร่องรอยของการบอกว่าเมื่อคืนมีงานใหญ่อะไรเลยไม่มีสักอย่าง ไม่มีเลยนะฮะเขาบอกเออคืนนี้ตรูตูมาพักผ่อนหรือว่าตูมาทำอะไรวะเนี่ยนะฮะ ก็เลยเดินไปที่หมู่บ้านนะหมู่บ้านชาวประมงนะที่ว่า คนรู้จักที่ว่าทำความรู้จักกันนั่นแหละนะฮะพอไปเสร็จนะครับก็ไปเล่าให้เขาฟัง เล่าเล่าเล่าเรื่องที่สภากาแฟเลยนะฮะเออฉันเกิดแบบนี้เมื่อคืนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะมันยังไงกันมันมีงานหรือเปล่ามันอะไรนะฮะคนที่นั่นก็บอกว่าเฮ้ยแกไปที่ไหนเนี่ยก็เล่าให้ฟังออกไปตรงนี้ไงออกไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี้บอกเฮ้ยไอ้ที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่รู้กันเลยนะนั่นนั่นนั่นมันที่ของญิน หมู่บ้านญิน แล้วแกน่ะไปได้ยังไงล่ะไอ้นั่นน่ะตรงนั้นน่ะเขาไม่ไปกันมันเป็นที่ของญินอยู่คุณน่ะเข้าไปอยู่ในที่ของเขาทำไมเขาบอกเอ้าผมจะไปรู้ได้ไงผมเป็นนักเดินทางผมเดินทางมาผมไม่เคยมาผมมาพักผ่อนผมก็อยากอยู่คนเดียวผมก็ไปไงเอาก็บอกเอาคุยไปคุยมาเออปรากฏว่าคน สุกัตเราะห์เนี่ยนะเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีอะไรดีไงผู้ชายคนเนี้ยนะนายซอแลของเราเนี่ยนะกลัวญินก็จริงเจอยิงเล่นมาทั้งคืนนะฮะแต่เขาก็รู้สึกประทับใจกับชาวบ้านชาวเมืองมาก ประทับใจมากเป็นไงครับพี่น้องเขานะฮะก็พักผ่อนอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งกลับไปที่บ้าน นะที่เยเมนเขานะฮะพอไปที่เยเมนนะฮะเสร็จแล้วเขาก็พาครอบครัวทั้งหมดย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้เลยครับราชา อัลลอฮฺอักบัรแปลกประหลาดมากนะฮะกลายเป็นคนที่เมืองเมืองนี้เลยนะครับเมืองเกาะเนี่ยจาซีเราะห์สุกตเราะห์นะครับแล้วก็มาอยู่ที่เมืองใช่ไหมฮะเมืองฮาดิบูเนี่ยนะฮะอันนี้เมืองเนี่ยเขาก็ไปอยู่กลายเป็นคนอยู่ที่นี่เลยนะครับแล้วก็ ใครก็ตามที่ไปถามชื่อนายซอแลห์นะฮะที่เมืองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่รู้เลยเรื่องเนี่ย คือนายคนเนี้ยนะฮะเป็นที่รู้จักกันเลยว่าเออไปร่วมงานแต่งงานของญิน